ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการของรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ นั่นคือ Volvo ES90
Fast charging station. It will drive a total distance on one charge of. In terms of the driving performance, you will see up here, these are the numbers that everybody's interested in. You will notice it here and there will cost you 2.99 million Thai baht.
ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับซันมาอยู่ที่งานตัวเปิดตัวรถ Volvo ES90 นะครับผมเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยแขกไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้feedback ลูกค้าดีมากครับ มีเสียงฮือฮาในช่วงที่เปิดราคามากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเสียงแรกก็คือตอนเปิดผ้าคลุมรถนะครับ รถสวย ลูกค้าตอบเป็นเสียงเดียวกัน แล้วก็ราคานี่คือไม่คิดว่า Volvo จะเปิดมาราคานี้ โอ้โห เล่นเอาหลาย ๆ คนนี่อยากจะทดลองขับ แล้วก็มีไปจองกันออกไปหลายคันมากแล้วนะครับ
วันนี้มาร่วมงานก็ประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ ตัวรถ Volvo ES90 นี่คือสวยมาก ๆ เลยค่ะ ประทับใจมาก ๆ ก็ถ้าถามถึงพี่เซลล์นะคะ ก็คือเซลล์ของ Volvo นี่คือบริการดีประทับใจมาก ๆ ไม่ว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรนี่คือตอบเร็ว แล้วก็ติดงานได้ไวมาก ๆ ค่ะ แรกต้องจับจองเป็นเจ้าของได้เลยค่ะคันนี้ เพราะว่าประทับใจมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าทั้งรูปร่างแล้วก็ดีไซน์คือสวยมาก แล้วมาในราคาที่จับต้องได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศเปิดตัว ES 90 นะคะ มาพร้อมราคา 2,990,000 บาท ตื่นเต้นมาก ราคาดีมากมากเลยค่ะวันนี้ ฟังก์ชันตัวรถนะคะ มาค่อนข้างครบครัน แล้วก็มีระบบ safety ที่ดีเหมือนเดิมค่ะ หรืออาจจะบอกว่า safety กว่าเดิมก็ได้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถมาซื้อกับแอมได้นะคะจะมาพบกับแอมที่ Volvo Studio M Sphere ก็ได้นะคะ ชั้น 2 ค่ะ
วันนี้ดีเลยค่ะเซอร์ไพรส์กับราคาที่ได้รู้เลยนะคะ วันนี้2,999,000ราคาดีมาก แล้วก็ฟังก์ชันของรถข้างในอะค่ะ ค่อนข้างดีระยะทางการวิ่งก็ไกลด้วยด้วยแบตเตอรี่ 800 โวลต์ค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันของ Volvo นี่คือให้มาเต็มเลย ลูกค้าหลาย ๆ ท่านน่าจะสนใจค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Volvo ES90 นะคะ ราคา 2,999,000 นะคะ ติดต่อตังเมได้เลยนะคะ
ประทับใจมากครับ วันนี้มาเปิดตัวกับ Volvo รุ่นใหม่ ES90 ซึ่ง สวยมาก <laughs> สวยมากจริงๆครับ โดยเฉพาะสีใหม่คือแบบโอ้โห เห็นแล้วประทับใจมากครับผม คืออยากจะบอกว่านอกจากความสวยภายนอกแล้วอะพอเข้าไปดูข้างในแล้วรู้สึกข้างในมันมีความสวยแบบที่เราไม่ได้สัมผัสมาก่อน แล้วมันทำให้เรารู้สึกประทับใจมากๆครับ คือทุกอย่างดูทันสมัยแล้วก็ทุกอย่างแบบดูสวยมากๆ
ก็งานเปิดตัวค่อนข้างจัดได้ยิ่งใหญ่มากแล้วก็งานจัดได้ดีมากๆ ส่วนตัวรถผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะแบบไม่ได้คาดหวังว่ามันสำหรับในเรื่องของราคาว่าราคาจะเปิดตัวมาทำราคาได้ดีขนาดนี้ เมื่อเทียบกับเรื่องของความอเนกประสงค์ของรถหรือว่าการใช้งานต่างๆนะครับผม ถือว่าประทับใจมากๆ
ประทับใจมากเลยครับตัวรถสวยมากแล้วก็ทำราคามาได้ดีมากเลยครับคิดว่าน่าจะเห็นบนถนนเยอะอยู่
ทั้งเรื่องของการปรับภายในทั้งหมดอย่างเงี้ยครับจากคนขับ Volvo อยู่แล้วที่เคยขับข้างในที่มันจะเป็นแบบเดิมพอเปลี่ยนดีไซน์ใหม่มาที่เปลี่ยนมาตั้งแต่ตัวที่เป็น EX90 แล้วครับจนถึงตัวที่เป็น ES90 ผมว่ามันสวยมากๆ
จริงก็ประทับใจกับตัวฟีเจอร์ที่ให้มามากเลยกับสเปคกันแล้วก็ราคาขนาดนี้ก็คือแบบ ได้ช่วงล่างถุงลมได้ลำโพง 25 ตัวอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าฟีเจอร์ใส่มาเต็มมากสำหรับรถราคาเท่านี้กับ segment เท่านี้ครับ
เป็นงานที่ เซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะคะเซอร์ไพรส์ทั้งราคาและบรรยากาศนะคะ กับ The New Volvo ES90 รถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ราคาอยู่ที่ 2,990,000 บาทสำหรับราคาเปิดตัวนะคะ และข้อเสนอพิเศษ ฟรีประกันภัยชั้น 1 และ Wall Charger และสิทธิพิเศษของแถมอื่นๆอีกมากมาย ที่ Volvo GT Auto อย่าลืมทักหาพวกเรานะคะ